สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ที่ฮักแพงเบิดสุคู่สุคนเนาะ สบายดียามมืดๆพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องออกร่ายแล้วมื้อนี้ หาเหยื่อพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินเนาะ ตอนนี้ก็พาลงห้วยตาฮาวพี่น้องเอ้ย มากับหมู่สามคนคือเก่าแล้ว พรานสิงห์กับพรานโบ โอ้ เสียงดังเนาะ ขัวได้พี่น้องเอ้ยนี่ ขัว มาหมอสิงห์นี่พี่น้องเอ้ย ผู้สาวบักหมอก บักหมอกบ่ได้มานำดอกครับ มันมา มันเฝ้าเฮือนนำสาวไล ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามวิถีชีวิตเนาะ ถ่ายทอดวิถีชีวิตให้เบิ่งเนาะ มะนาวหาอยู่หากินแบบนี้แหละพี่น้อง จักสิได้บ่ได้ จักสิหมานบ่หมานแหละ มาลุ้นนำกัน ส่วนเฮาก็มาเยืองเป็นหมู่ซุหมอนี่แหละ เยืองเขียด เฮานะมาเยืองเขียดมาเป็นหมู่เขา มาพูด มาท้าเอาพูด
ของมีโตเนี่ยมา
เรียบร้อย
ของมา
โอ้ หมานอีหลีพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ใส่หลังออกมา โอ้ย เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว น้ำมันเลิกอะไรอยู่วะ เข้าเสยเนาะ มันกัดบ่นี่ เออ ปลานี่เป็นแนวนี้เนาะ อ้าปาก ปานว่าปลานะแต่ว่า
โอเค
เออ ปานปลาแค่เลยว่ะ
โอ้ มีของ
อีหยังอันนั้นเฮ้ย บั้งอีหยังเขา
นี่เขาจะกกหางเลยลูก มันขาดแต่กูยิงบอก
หมานๆ พี่น้องเอ้ย โตนี้บ่ โตว่าโตยิงบ่เข้าน่ะ
นี่ปลาขาว
โตเดียวกันบ่เฮ้ยเนี่ย
มันลูกมันขาดนี่มันบ่อยู่ โอ้ อันนี้แซ่บแท้ โอ้ย นี่ กินจวดๆ เลย
มันเนื้ออ่อน ปลาเนื้ออ่อน
เดี๋ยว มีมันนะ
ภาษาไทยเอิ้นปลาเนื้ออ่อน
อร่อยนะ ปลานี่ ลืมเลย
มันๆ พี่น้องเอ้ย มันๆ
นี่โตบ่เถอะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ว่าขาดตรงอยู่เนาะ
นกอิหยังอูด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  โอ้
พี่น้อง
ปลาตองใหญ่พี่น้องเอ้ย
เอาพี่น้องเอาปลาตอง
แน่นอนแท้ ยิงของปลาตอง ได้ของปลาตองผู้นี่ เออ ปลาตองกาย ปลาตองกายพี่น้องเอ้ย สอง สี่ ห้าจุด จุดดำมันห้าจุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดจุด ตองกาย กายร่าง ผู้หมอหนึ่งอยู่ผู้ คนละฝั่ง
แต่ว่าตอนนี้
จวดจวด
มือตักมือจะได้ ลงตัวได้ เยอะมือแหย่ง นี่ ทำแหย่งปวดแท้ๆ
ปลาหยังพี่น้อง อันนี้ฮู้อยู่บ่ปลาปีสังอันนี้ ฮู้บ่พี่น้อง ปลาอีหยัง มันหมานในมื้อนี้ หลายโตหลายศพเลยในมื้อนี้ หลายชีวิต มันคือ สงสารแต่แม่ปลาบู่ ปลาบู่พี่น้องเอ้ย หลุดมืออีกแล้วเนาะ บัดหมู่สิฮ้ายแล้วเนาะ สงสารแต่แม่ปลาบู่ มันก็เลยโดดหนีซ้ำพี่น้องเอ้ย หนีไปไหน ดีแต่ว่าอยู่ใกล้ตาฝั่ง คันอยู่ใกล้ตาฝั่งแล้วไปเรียบร้อย บรู บรู บรู
บ่ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ย
พอดีปิ้งมัน พอดีปิ้งมันพี่น้องครับ มันปากกว้างแท้ หลงฮอดบ่อนไว้ของละบาดนี้ แต่เอาของมาพาย ไปยัดใส่แอวคือเก่า โอ้ย อยากนอนแฮงละบ่เฮานะ เบลอไปเบิดเลย
เอา
เอาแล้วเคยยิงมาก็ต้องเอาเลย
ดึงบาดนี้ปวดแล้ว
หัว <coughs> ได้จักโตเฮ้ย มาเบิ่งพรานโบ้พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดพรานโบ้ สู้พรานสิงห์ได้บ่
บ่สู้มันดอก
บ่สู้มันอีก
บ่สู้พรานสิงห์ดอก
บ่สู้พรานสิงห์บ่วะ พรานสิงห์กดปลาบู่ไปสี่โต ปลาเสื่อมตัวหนึ่ง ปลาตองตัวหนึ่ง ปลาต้นกล้วยตัวหนึ่ง เว้าอะไรก็ดี ไปฮอบทีปฮอบแดน
บ่เห็น
<laughs> ยอมแพ้เว้ย ยอมบ่มื้อนี้
ยอมมื้อนี้
คือเห็นยิงจุบจิบจุบจิบเนี่ย
ยิงปลาค่อน้อย 8 ดาวบ่หรือ 9 ดาว
8 บ่หรือ 9 นี่แหละ
หลายได้เลขโตเฮาเถอะ
เทเบิ่งให้ นี่ เฮ้ย เขียดเตะสิเต้นหนีได้
เลย
2 4 6 8 ดาวเนาะ
ปีกซะ เอาบ่ตัวนี้มึง
บ่ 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 เอาโลด คือให้เฮาหลายแท้
มันตัวมึงปีก
ตัวบ่ปิ้งบ่
ตัวสิเอาบ่ตัวนี้
บ่
เดี๋ยวแม่เฒ่าลาบมื้ออื่นกินเนาะ
โอ้ สิลาบบ่นั่นน่ะ
มันมีตัวหนึ่งอยู่เฮือนเด้
เออ
เรื่องให้ตัวหาตัว
มีหมู่มันอยู่
มีหมู่ตัวหนึ่ง
หมอนั่นเด้ซะ รอดอยู่บ่ รอด
รอด พอจะได้แจ่ว
รอดอยู่บ่ รอด
รอดอยู่
รอดอยู่ เอ้า ยังให้อยู่
มันกินอยู่นะ
เอาบ่ได้ มันยังมาให้อยู่
ผู้ลูกหลายเนาะ
โอ้ หลายหน่อย
ขอบใจ ขอบใจให้
หลายตามลูกตามหาบ่สุด
ยังบอกอยู่ เฮามาเอาพูดนะ <laughs> เฮามาเอาพูดนะ
เด้ มานำกันเว้า เว้านั่นนะ
กันเอามา เฮามาเอาพูด
นี่ไปเว้าที่นั่น
น้อยหลายก็
เว้า เว้า มาพูดเว้านั่นน่ะ
มื้อได้ มื้อบ่ได้ มื้อนี้แหละ
10 โมงนี่ 10 โมงปลายแล้ว โอเคพี่น้องเอ้ย ลำลาพาจากพี่น้องเด้อ เฮานำบ่ได้ยิงดอก เฮามาเป็นองครักษ์ขี้หมูซื่อๆ เนาะ
เมือบ้านแต่เช้า
ทางใดเฮ้ย ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ครับ เบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ลาไปแล้ว สบายดี สบายดี